แมนที่มึงทำอะไรเขา
ผมเป็นแมนเลยพี่นะผมไม่เคยไปขอดูไปขออะไรเขาเลยเว้ยไม่แต่นิดเดียวพี่ผมแค่แบบตามง้อแบบ
อ่ะแมนแมนเลย ก็กูไม่ได้หมายถึงสิบแปดบวกขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ผบครับ แบบผมบอกว่าเลิกทำไมเพราะอะไรอะถ้าเลิกไปแล้วแบบอย่างนี้ได้ไหมแล้วทำไมถึงต้องเลิกกันแล้วแบบ
อ่า
วันต่อมาประกาศว่าไม่ใช้เพชรแล้วโอ้โหผมเศร้าเลยอะ
ทำไมอ่ะเราทำตู้ไปวันที่ใช้เพชรเหรอเออ
อะไรครับทำก่อนใช้ก่อน
ใช่ครับ
ไหนเลขเป๋าเลย
ทำก่อนใช้ก่อน
ก่อนวันหนึ่งเนี่ย
เลข
พี่เพียร
ซื้อจากพี่ชายคนนี้แหละ
เลขเป๋าเลย เอาเลขเป๋าเลย
เลขกระเป๋าสามศูนย์สามครับ มันว่า
อ่ะอันนี้ถือว่าทดแทนของช่าง ที่เขาใส่ติ๊กเกอร์ผิดบางทีเขาอาจจะไม่รู้
ขอบคุณครับ
แต่ก็คือไปแจ้งเขาไว้หน่อยก็ดี
ครับได้ครับขอบคุณครับ
โอเค ว่าไงชายผมแดงกูจะไปแล้วนะ
ไปไหนพี่จะไปไหนอะ
พี่ผมจะคุยกับ
กูก็ไปทำธุระของกูดิไอ้เหี้ย
ทำอะไรเล่นแรงเหรอ
พี่ผมจะคุยกับไอ้ดอมคนพี่เหรอ
แลกเหี้ยกูขายดีไปแล้ว
เออแล้วคือไอ้ดอมมัน
เดี๋ยวเออ
ไม่พี่รู้ป่ะผมจะผมจะเล่าเรื่องไอ้ดอมให้ฟังก่อนเว้ย
จะคุยกับไอ้ดอม
อ่า
วันที่ไอ้ดอมมันโดนแบนเรื่องมันไปง้อแฟน
เอางี้เอางี้เนี่ยมึงสองคนน่ะมาเลยมาเจอในดิสเลยกูจะไปฟังพอดีมาเจอในดิสห้องเจอในเรามา
โถ
เร็ว
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว ไอ้ดอม
อ่ะไหนฟังดิ
พี่เอาดอมมึงหน่อยดอม
ไหนพูดมาดิ
ครับฮัลโหล
เออ พูดดังๆ
ครับ
ถ้าฟังถ้าฟังไม่ขึ้นและเหตุผลไม่น่าฟังไม่ปลดนะเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือเบลมันถามว่าตัดสินใจถูกไหมมันก็ตัดสินใจถูกในระดับหนึ่ง
ครับ
แต่ทีนี้คือเออเขาเรียกว่า ยังไงอะ คือมันถ้าถ้าจากที่พี่ฟังมึงมาเมื่อวานอะคือมันเป็นเรื่องของคนสองคนถูกปะ
ครับ
เออแล้วคือแบบมันมันยินยอมมาตั้งแต่แรกทั้งสองฝ่ายแล้วอะคือมันก็แบบมันก็ยังไงยังไงอยู่แต่ทีนี้คือขอขอ
ครับพี่ ไม่คือผมแบบจะพูดที่ฟังนี่คือแบบ คือผมไม่ได้แบบบังคับเขาฟรีนะพี่คือผมก็หยอดไปแบบว่าเออกดไหนใช่ไหมตอนแรกอ่ะเขาก็แบบเออยินยอมเลย
เอางี้มึงตอบคำถามพี่ตอบคำถามก่อนจุดเริ่มต้นก่อน
จุดเริ่มต้นก็เจอกันในเมืองนั่นแหละพี่
จุดเริ่มจุดจุดไม่ จุดเริ่มต้นคือเลิกเจอที่ไหนก่อน
เจอกันที่เมืองครับ
เจอในเมือง
ตอนนั้นเจอในเมืองตอนตอนตีห้า
แล้วใครเป็นคนแล้วใครเป็นคนเริ่มก่อนคือมันแบบหัวใจมันกระสับกระส่ายหรือว่าไงวะคุยกับผู้หญิงแล้วมัน
ผมไป คือต่างไม่ว่าต่างคนต่างนี้เลยพี่ต่างคนต่างต่างต่างลงกันนะพี่ตอนแรกๆอ่ะใครวะ
เฮ้ยมึงก็เป็นผู้ชาย
จริงๆพี่ผมผมพูดจริงพี่ผมสัมผัสสัมผัสได้เลย
เหรอ
คือ
ไอ้อันนี้อันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนมันเคยมาเล่าให้ผมฟังอยู่
ใช่
อ่าว่ามา
ที่ผมจะเล่าให้พี่ฟังเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
มันเคยมาถามผมว่าถ้าเกิดว่ามันอ่ะไปง้อผู้หญิงแบบแต่ง้อ
อ่า
โอ ซี แต่ง้อในเกมอ่ะจะผิดไหม
อ่า อืม
ผมก็เลยบอกว่ามันจะผิดไม่ผิดอ่ะมันก็อยู่ที่มึงคุยคนคุยด้วย
มันไม่มีใครเนียนอยู่แล้วไอสัตว์
นึกออกไหม
ฮะเออ
เออพี่ฟังวิวเนี่ย
ฟังอยู่ฟังอยู่
ก็คือมันอะบอกว่ามันอะจะมาง้อแฟนมันแต่ว่าคือเหมือนข้างนอกเขาไม่คุยด้วยมั้งเขาเลยจะมาง้อในเกม ประมาณนี้ก็คือเขา โอ ซี กันมาก่อนแค่นั้นนะ
อืมแล้วผู้หญิงกับผู้หญิงนี่อายุและอายุคืออ่ะไม่ถามอายุไม่ถามชื่อแล้วกันถือว่า save เขาด้วยเคยเจอนอกเกมไหม
อ่า ครับ เคยเจอแล้วเกมไหมไม่ไม่เคยเจอครับพี่ต่างคนต่าง
แต่คือคุยกันเป็นแฟนนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับก็คือแบบ
แล้วเลิกเลิกกันด้วยสาเหตุอะไร
สาเหตุได้ว่าเหมือนเหมือนผมรีบเกินไปมั้งแล้วแบบเหมือนเขาแบบอึดอัดมั้งตอนแรกอ่ะใช่ครับแบบเพราะแบบเราคุยกันได้สี่วันเราก็แบบแลกไลน์กันเลยอะไรเงี้ยครับพี่ใช่ปะเออผมก็แบบผมก็แบบบอกว่าขอไลน์หน่อยอะไรเงี้ยแบบเอออยากอยากคุยก่อนนอนอะไรเงี้ยเขาก็แบบให้ location มาเลยอ่ะผมก็สแกนปุ๊บแล้วก็ได้คุยปั๊บเลยอ่ะพี่เขาแบบผมก็ถามว่าให้ทำไมเขาบอกเอ้ยเห็นพี่อยากคุยหนูก็อยากหนูก็แบบหนูหนูก็อยากคุยด้วยอะไรเงี้ยคือแบบพี่แค่วะคือมันทั้งทั้งคู่อ่ะพี่เออใช่
ไอ้พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้นิดหน่อยพอเดี๋ยวผู้กรณีเขาจะเสียหายคือมันเขาเป็นผู้หญิงด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือมึงก็เหี้ยในระดับหนึ่งแหละ
ครับ ครับ ครับพี่ผมผมแย่จริงผมแย่จริงพี่
นะ ก็รู้แต่คือถ้าสมมติว่าถ้าเรื่องนี้มันเป็นมาตั้งแต่สองสองคนยินยอมทั้งสองฝ่ายแต่แรกจริงๆนะคือมันก็พี่มองว่ามันควรจะเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าเข้าใจเปล่า
ครับ
คือถ้าเขามาแจ้งเนี่ย มันก็แบบอาจจะมีการตักเตือนนะถือว่ารอบนี้ตักเตือน ติดใบเหลืองไว้ถือว่ารอบนี้ตักเตือนแต่ถ้ามึงไปรังควานเขาอีกรอบหนึ่งเนี่ยกูไม่เอาแล้วนะ
ครับ ครับ ครับพี่ผมไม่ไม่มองหน้านะครับ
เพราะว่าพี่พี่มองว่าเรื่องนี้มันมันเออพูดว่าเรื่องนี้มันก็แบบเข้าใจพอเข้าใจ
เอ้ยผมเข้าใจเขาพี่ผมเข้าใจเขาเว้ยที่เขาแจ้งแบนมาผมเข้าใจแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะแจ้งไงเพราะตอนที่เราอยู่ด้วยกันเขาก็ถามว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเคสอย่างนี้เนี่ยถ้าแบบมันจะผิดไหมผมก็บอกว่ามันไม่ได้ผิดหรอกเพราะว่าเราเริ่มมาสองคนไงถ้าเกิดแจ้งอาจอาจ
อ่า ก็คือเราก็คือเราต่างฝ่ายต่างมีความรักด้วยกันรักด้วยกันทั้งคู่
ใช่พี่ปงรักกันเลยแบบโอ้โหอย่างหวานอ่ะน้ำตาสองลิตรอะพี่พุ่งตรงเลยอ่ะ หวานจัดอ่ะเอ้ยใช่ป่ะโอ้โหแบบโคตรหวานนะพี่คืออย่างหวานนะไม่คิดว่าจะมาแบนได้ซ้ำอ่ะ
พอแล้วไอ้ดอมไอ้ดอมพอแล้วไอ้ดอม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ผมแบบ ว่าเจ็บเออผมแบบโคตรรู้สึกเสียใจอ่ะแบบอย่างหวานอ่ะ
พี่ติดเหลืองมันไม่ได้นะมันมีเหลืองอยู่แล้วไอ้ดอมอ่ะ
ใครมีเหลืองอยู่แล้วเหรออ้าวอย่างนี้มันก็โดนแดงไปเลยดิ
พี่
ก็ก็พี่บอกว่าคนโดนปลดแบนต้องมีติดเหลือง
ใช่ป่ะตอน
ใช่
ไหน
ไม่ใช่เหรอ
คนที่ใช่ถ้าพี่ถ้าพี่ติดเหลืองมันอ่ะ
ตอนนี้ไหนไหน ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน มันมีอยู่มันมีอยู่ไอไอไอที่ติดเหลืองไว้อะบางคนเนี่ยดูอะอ่ะอย่างนี้มันก็อย่างนี้มันก็สุดท้ายมันก็โดนแบนอยู่ดีดิ ใช่ป่ะ
ใช่เพราะไอ้จูกับดอมอะมีเหลืองอยู่แล้วตอนปลดมา
เอออ่ะอย่างนี้มันก็โดนแบนเลยดิอย่างนี้กูจะปลดมึงทำไมอะ เฮ้ยอย่างเงียบดิ
ครับพี่เอ้ยผมอยากแบบอยากเอ้ย
อย่างนี้ อย่างนี้จะปลดทำไมอ่ะเอางี้ดีกว่า
เอ้ยแบบ ครับ
คือมันเป็นเรื่องของคนสองคนเว้ยไปเคลียร์กับคู่กรณีเข้าใจปะ
ครับพี่ โอ้โห
ถ้าสมมติคู่กรณีเขาไม่ไม่ไม่ได้จะเอาเรื่องเอาความอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้มันมันมันไม่ได้คือต้องบอกกันว่าเวลาพี่ตัดสินใบหรือว่าอะไรถ้ามันเป็นการใช้บั๊กหรือใช้โปรที่มันไม่เกิดผลกระทบต่อบุคคลที่สามเนี่ยคือพี่ก็จะไม่ไม่ค่อยไอ้นี่เข้าใจไหม
พี่ ไม่พี่เขาบล็อกผมเลย
เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้พี่ก็ยืนยันว่าเออมันไม่มีผลกระทบกับบุคคลที่สามนะมันมันเอ่อมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะถ้าสมมติเราไปเคลียร์กับเจ้าตัวได้เนี่ยเออมันก็แบบยังพอยังพอไอ้นี่ได้แต่ถ้าสมมติว่า เคลียร์กับเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวไม่ไม่ happy อะไรอย่างเงี้ยก็มาว่ากันใหม่ เข้าใจปะเขาก็ไม่ใจร้ายหรอกไอ้เหี้ยคนเรามัน
ครับ โอ้
เคยคุยกันเคยรักกันมันก็ต้องมีเรื่องดีๆบ้างปะวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย พี่พี่พี่เข้าใจคำว่าหน้ามือหลังหลังตีเลยพี่คือแบบเขาบล็อกผมเลยอ่ะทุกช่องทางเลยอ่ะพี่แบบผมติดต่อเขาไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วมึงแล้วมึงไปทำอะไรเขาไม่พอใจอ่ะ
ผมไม่รู้มันก็ว่าผมถามเหตุผลไปแล้วว่ะถามเหตุผลเขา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 ก็ไม่ตอบเลยผมถามเหตุผลไปอ่ะจนเขาเอาเหตุผลที่ผมถามมาแจ้งผมอ่ะ
ขอบคุณพี่รับครับผมสำหรับซัพพอร์เตอร์ครับครับดูแฟมิลี่ครับ
พี่งงไหม ผมก็ถามเหตุผลนะตอนเลิกกันอะผมก็ถามถามถามเขาก็ไม่ตอบผมเลยผมก็
อ่า อ่า
คือมึงเขาคุยจนเขารำคาญแหละเอา
แบบติดต่อไม่ได้เลย
เอางี้พูด
ง่าย
เขา
ตรงๆแบบเป็นแมนเลย คือเห็นไอ้ไอ้ไอ้น้องเบลมันลงแจ้งไว้ว่ามึงไปคุกคามเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุกคามในที่นี้คือพี่ไม่เข้าใจความหมายมึงลองแบบ
ครับ ผมก็
สารภาพแบบแมนๆด้วยมึงทำอะไรเขา
ผมเป็นแมนเลยพี่นะผมไม่เคยไปขอดูไปขออะไรเขาเลยเว้ยไม่แต่นิดเดียวพี่ผมแค่แบบตามง้อเขาแบบ
อ่ะแมนๆเลย ก็กูไม่ได้หมายถึงสิบแปดบวกขนาดนั้นไอ้เหี้ย
ผบครับ แบบผมบอกว่าเลิกทำไมเพราะอะไรอะถ้าเลิกไปแล้วแบบอย่างนี้ได้ไหมแล้วทำไมถึงต้องเลิกกันแล้วแบบ
อ่า อ๋ออารมณ์เหมือนง้ออารมณ์เหมือนง้อ
คือมันเป็นถามมากกว่า ใช่ใช่พี่ผมง้อเขามากกว่าเว้ยมันเป็นการง้อข้างนอก โอซีเพราะแบบอยู่ดีเขามาบอกว่าพี่แค่ ไอ ซี ได้ไหมผมก็แบบผมก็งงไอ้เพราะอะไรวะทำไมถึงแค่ ไอ ซี วะแบบรักกันมาดีๆอะไรเงี้ยผมก็ถาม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 อยู่ดีเขาก็แบบไม่ตอบไม่ตอบจนผมแบบจนเขาเอาข้อความเหล่านั้นอะไปไปแจ้งไว้ผมเลยไอ้เหี้ยมันได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  ก็คือ
ผมเลยแบบ
ก็คือแค่แบบง้อธรรมดาเฉย
เรา ไม่เป็นการง้อพี่พี่ผมง้อเลย
อ่ะกูขอแมนแมนกูขอดูแชทได้ไหมแมนแมนเลย
ผมไม่ดูได้นะเว้ยผมผมคือผมไม่ดูได้นะเว้ย
อ่ะมึงส่งมึงส่งส่วนตัวมาเดี๋ยวดูพี่ดูไม่เปิดเผยใครด้วยมา
อ่า อ่าโอเคโอเคโอเคพี่
มึงไปขอวิดีโอคอลเขาว่าดิเฮียเดี๋ยวว่ารู้
ถ้าสมมติกูดูแล้วมันไม่มองว่ามองว่ามันไม่เป็นการคุกคามอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่โอเค
โอเค เดี๋ยวปลดให้
เดี๋ยวเอารู้
ขอดูนะแมนแมนนะ
เฮ้ยผมไม่ดูหมดเลย ผมก็แบบว่ามันเป็นการง้ออ่ะมันเป็นการแบบง้อเลยอ่ะง้อเลยอ่ะ
อืม
เอ้ยไอ้ดอม ไอ้ดอม
อืม
มึงโอซีกี่คนวะ
ไม่รู้ พอแล้วพอแล้วไม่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 เอาเสียแล้ว
ไอ้พวกที่บอกว่าความลับไม่มีในโลกอะ ไม่จริงหรอก
แต่ผมเชื่อเว้ยว่าถ้าเกิดว่า
เพราะว่ามันยังไม่เจอความลับกูไง
ว่าถ้าเกิดว่าพี่ให้มันไปเคลียร์กับผู้หญิงอะผู้หญิงไม่เอามันแน่นอน
หลอกเล่นหลอกเล่น
ผมบอกเลย
เออก็รู้แต่กูขอดูข้อความมันก่อนมันโป่งจริงไหม
อ่ะผมแบบบริสุทธิ์ใจแบบ
อ่า
แบบใสสะอาดเลยแบบว่ามันคือการง้อเลยอ่ะ
อ่า อ่าเอามาดูเอามาดู
อ่ะพี่ดู
ส่งมายัง
อ่ะส่งมาแล้วครับ
ทำไมมึงนำเน่าจังวะพี่รักหนูนะแล้วก็ส่งรูปด้วย
เออผมง้อเลยเว้ย
โตเป็นควายหรือเป็นหนูบ้าเปล่า
เขาดังเด็กไง
พี่อ่านขนาดนี้พี่อ่านให้หมดเลยดีกว่า
เอออ่านอยู่แป๊บนึง มึงข้างรักเหรอ
โอ้ผมข้างเลยพี่แบบข้างรักเลยอ่ะ สักพักข้างใบอ่ะพี่
เขาอายุไล่เลี่ยกับมึงเหรอหรือว่าไง
โอ้ยเขาเด็กกับผมก็หลายปีอยู่
เด็กกว่ามึงมึงอายุเท่าไหร่
ผมสิบเก้าพี่สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
เด็กกว่ามึงหลายปีนี่ถ้าโอ้โหไอ้ดอมไอ้เหี้ยตำรวจนะมึงตำรวจเล่นมึงนะกูบอกให้นะไอ้
ไม่ไม่มันก็
พี่ให้ผมเดาพี่ให้ผมเดาพี่ให้ผมเดาวะ
เหี้ย
ถ้าให้ผมเดาอ่ะที่ไอ้ดอมที่ไอ้ดอมมันบอกว่าเขาเขายอมคุยด้วยใช่ปะพี่เชื่อไหมว่าผู้หญิงอะมีแฟนอยู่แล้วแล้วแฟนก็จับได้แล้วเลิกคุยกับไอ้ดอม
เฮ้ยเกินไป
คือ ไอ้ดอมอันนี้พี่พูดแบบเป็นกลางอะนะบอกว่ามึงจะคงเข้าใจคือแชทมึงเนี่ยมันมันไม่มันไม่ถึงกับคุกคามก็จริงเว้ยมัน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 ถ้อยคำสุภาพแหละเอาจริงๆคือก็คุยกันแบบคนเป็นแฟนกันน่ะเข้าใจป่ะ
ครับพี่ ครับ
แต่คือมึงแม่งเตาสีไหวเฮีย
ครับ ใช่พี่ผมก็ที่จะงอเขาไงเพราะมันมันมันอยู่ดีเขามาขอผมแค่ ไอ ซี อ่ะจากแล้วจะ โอ ซี กันอ่ะพี่งงปะ
มึงเซาซีเขาไม่เนี่ยกูดูเขาอยู่เนี่ย
คนมารักคนมารักไปแล้วพี่ดำคนมารักไปแล้วอ่ะแล้วพอแบบว่าพอเขาจะทิ้งไปมันก็ต้องยื้อเป็นธรรมดาปะวะ
ผมก็ ใช่ ผมต้องแบบขอเหตุผล
อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้ช่วยนะแต่ผมเข้าใจเด็กมันเด็กเว้ยไอ้ดอมอ่ะ
เออผมก็เลยอยากขอเหตุผลแค่นี้เองอ่ะ มันก็เลยเยอะเกินไปจนแบบนั่นแหละพี่จะได้เห็นอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย่
เอ อ ถ้าให้พี่ตัดสินตรงๆเลยนะไม่ปลด
ครับ
แต่คือมึงก็ต้องรอระยะเวลาแต่คือพี่ก็ไม่ได้มองว่ามันร้ายแรงแต่คือสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่จะต้องติดเหลืองมึงไว้แน่นอนแต่มึงมีหนึ่งเหลืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมึงก็ต้องโดนแดง
ครับ ครับ
เออมึงอาจจะแบบ โตขึ้นในขณะที่มึง มาพูดกับอ่าเรื่องเรื่องก่อนหน้านี้ที่ไม่ว่าจะด่าจะเดืออะไรโอเคมึงสำนึกผิดมึงโตขึ้นแล้วพอมานี่มึงมีปุ๊บมึงก็มีเรื่องใหม่อีก
ครับ
แต่นี่คือดันเป็นเรื่องผู้หญิงประเด็นแต่พี่เข้าใจเฮียคนมันความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
เข้าใจป่ะ
พี่ก๊อฟเขาก็เคยเป็นไอ้ดอมไอ้เหี้ย
ครับผม
กูไม่เคยเป็นว่ะโทษที
<laughs>
เพราะฉะนั้นคือมึงไม่คุกคามหรอกมึงจะติดคุกเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือพี่พี่มองว่าเอาตรงนะพี่อ่านหมดแล้วคร่าวๆพี่มองว่ามันไม่ได้ร้ายแรงมันก็น่ารักเลยซะด้วยซ้ำเข้าใจว่าแบบว่าคนมันรู้สึกกันอ่ะมันก็ต้องมีบ้างเข้าใจปะล่ะเล่นมันก็ต้องแบบมันก็ต้องแบบ
ครับ ครับ
ทีเล่นทีจริงมันต้องมีบ้างเออมีรู้สึกมีชอบมีรักกันบ้างแหละ
โอ้ผมแบบแล้วผมแบบแล้วผมง้อเขาเลยผมง้อแบบหาเหตุผลเลยเขาไม่ให้ผมทุกอย่างเลย
แต่สุดท้ายเกมก็คือเกมเว้ย มึงก็ต้องเข้าใจหน่อย
ใช่พี่เกมคือเกมเว้ย
ในเกมกับนอกเกมอาจจะมาปงมาปนกันไม่ได้
ครับมันไม่ได้ผมผมเข้าใจแล้วพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พูดก็พูดตามตรงคือมึงก็คงโดนนั่นแหละแต่
พี่ก๊อฟ
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคงไม่นานถึงสามเดือนหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมติมันมีเทศกาลหรือมันมีอะไรพี่ก็แบบไม่ได้ใจร้ายพี่ก็ปลดให้แต่คืออย่างที่บอกถ้าสมมติจริง
เออ แต่เดือนแต่เดือนหน้ากับสิงหาไม่มีนะ
จริงๆเนี่ยพี่จะบอกให้นะกรณีนี้เนี่ยพี่ให้แค่เหลืองแต่คือ
ครับ
เบลอะทำถูกแล้วเพราะมึงมีเหลืองอยู่แล้วใบหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้เบลมันตัดสินใจไม่ผิดหรอกแต่คือมันอาจจะใช้คำพูดในการประกาศที่มันดูรุนแรงไปหน่อยว่ามึงไปคุกคามแต่กูมองว่ามึงเซาซีมากกว่าแบบเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เออทำนั้นสงบสติอารมณ์ก่อนไปไปหา
กูเตือนมึงแล้วกูเตือนมึง
ครับ
หญิงมงหญิง
แล้ว
พี่
ใหม่ค่อยว่ากันแค่นั้นอย่าโกรธอย่าโมโหแค่นั้น
กูเตือนมึงแล้ว
ถ้ามึง
พี่ก๊อฟ
ครับผมขอบคุณครับ
ทำใจลืมสำนึกผิดเร็วมันก็จะดีเรื่องดี ว่าไงว่าไง
พี่ก๊อฟ แล้วถ้าเกิดแบบสมมติผู้หญิงเขาทักพี่ผู้หญิงคนที่ไอ้ดอมคุยมันเขาทักพี่ไปแล้วแบบเขาโอเคแล้วขึ้นแล้วอะ แบบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่ได้ช่วยมันนะ
อันนี้ อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่รู้ก็ขึ้นอยู่กับมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือมันมันเป็นเรื่องของคนสองคนยืนยันว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนมันไม่ได้เกิดผลกระทบกับบุคคลที่สามเพราะฉะนั้นคือคนอื่นเขาไม่ต้องมาเดือดร้อนอะไรแทนเราอยู่แล้วถ้าต่อตัวเจ้าตัวสองคนเคลียร์กันได้พี่ก็ปล่อยได้แต่ถ้าสมมติผู้หญิงเขายืนยันว่าหรือว่าเขาไม่ทักมาเพิ่มมึงก็ยังโดนแดงอยู่ดี เข้าใจปะ
ครับพี่
เออเพราะโดนสองเหลือง ไอ้เฮียมึงไม่คิดว่าเขาจะฟังอยู่บ้างเหรอกูถามมึงหน่อยวะ
โอ้โห ไม่ฟังหรอกพี่เขาจะไม่ตื่นเลยไปท้ากับไทยสี่ชั่วโมง
โอเคกูตรงนี้แหละกูบอกให้
มึงนี่มันเฮียจริงๆ
ไอ้เหี้ยแบบผม ผมข้างเลยอ่ะแบบโอ้ผมข้างเลย
อ่า
จะบินไปหาเขาเลย
ไม่เคยแบบหลงรักใครเขาเรียกมาก่อนเลยนะเว้ยบอกก่อนเอาจริง แบบสำเนียงลูกครึ่งเลยอะแบบโอ้แบบพี่รักหนูเลยอะแบบหนูรักพี่เลยคือแบบโอ้อย่างหวานอะผมไม่คิดว่าเขาจะแจ้งไปผมไม่ซ้ำเคสเนี้ยผมบอกตรง
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจเรื่องของคนสองคนเว้ยไม่เป็นไรก็ไปเคลียร์กันถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็ตามนั้นตามโทษถึงเวลาเดี๋ยวค่อยปลด
ผมแบบเขาบอกผมเลยอ่ะ
อ่ะแล้วทำไงอ่ะกูจะไปรู้มึงเหรอมันก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูแล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอเคพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เออไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่ก็รับฟังแค่นั้นแหละ
ครับผม
เออ
และไม่นานหรอกไอ้ดอมไอ้เหี้ยเดือนหน้ากับสิงหาไม่มีวันพิเศษเลย
โซ่
ไม่นานหรอกน้อง
<laughs> อะไรนะ ไอ้ <laughs> แม่งมีหน้าพูดอีกพี่สัตว์ลูกครึ่งฟินแลนด์พ่อมึงดิไอสัตว์ ฮัลโหลเมื่อกี้มาฮัลโหลเมื่อกี้ใครเรียกผมครับว่าไง ไอ้ชาคิ แล้วมายืนถือมีด
อ่า
มันไม่อยู่อ่ะอ้าว
ทำพี่อะไรเนี่ย เอออยู่เมื่อกี้ใครเรียกพี่วะ พี่จะไปละ
ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้คุยไปคุยกับดอมมาบอกเออบอกมึงอะมึงอะทำถูกแล้ว ที่มันแดงไว้ถูกแล้วไอ้เหี้ยคือมันเป็นเรื่องของคนสองคนแหละ
มึงมึงนี่คือมึงไหน
มึงก็มึงอะมึงเป็นคนให้ใบไม่ใช่เหรอบอกทำถูกแล้วแต่อาจจะเขียนเขียนผิดไปหน่อยมันอาจจะเสียหายนิดนึงแต่มันไม่ได้ซีเรียสอะไรคือมันคุกคามแต่มันไม่เชิงคุกคามหรอกพี่มองว่ามันเป็นซาวซีมากกว่ากรณีเนี่ยถ้าเป็นพี่พี่พี่ก็จะให้หนึ่งเหลืองแหละแต่คือมันมีเหลืองติดตัว
อ่าใช่ อ่าซอสี
นายกนายกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แล้วไง
อ่า
มันก็โดนแดงไม่แปลกครับว่าไงเนี่ยนายกเนี่ยผมแดงอยู่เนี่ยเอาเอาเลย
ว่าไง
ไม่ใช่มึงไอ้เฮียมันนี่
อ้าวก็ผมแดงใครไม่รู้อ่ะ
ไม่จะไปแล้วจะไปมานี่มานี่มานี่ ว่าไงมีอะไรอีก
พี่ไหนทำอะไรวันเนี้ยเบื่อดิ หาอะไรเล่น
กูจะไปเข้าเวร
มีซ้อมอีสปอร์ตเอ้ยแต่อีสปอร์ตเฟี้ยวจริงผมบอกให้เฟี้ยวแบบเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะ
ไม่กูจะไปเข้าเวรแล้วเฟียปะเฟียปะเฟียปะ
เนี่ย
พี่พี่ขายเอาเอาเอ็ก
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
อยากโดนกูบอกเลยอยากโคตรอยากโดนก๊อปเลยว่ะไอสัตว์
ไปแล้วเหรอ
ก๊อปกูทีคือแบบ
พี่พี่ ขายไปแล้วเหรอเอาเอ็กอะ
บอกขายไปแล้วจะบอกจะบอกว่าจะบอกว่า
โอ้โหแล้วปั้นทำไมวะ
ไอ้ผู้เอาไอ้ผู้ฝากรับเหรอหรือยังไง
คือเรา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 กักมานานพอสมควรนะใช่ป่ะคือแบบเราใครจะพูดจะทำอะไรคือเราไม่สนคือแต่พอสุดท้ายวันที่โพโลกอ่ะ
อืม อืม
วันที่ที่ผ่านมาก็ว้าวก็ว้าวว่าถือว่าว้าวอยู่ป่ะ
อ่า ว้าวเอ้ยเฟี้ยวคือเฟี้ยวเลย
โปรโปรดชง production roadmap อะไรคือเราทำมาแบบเฟี้ยว
เดี๋ยวตีเลยเออ ไอ้นี่ฝากไม่
ใช่คือ
อ่ะวิดีโอ
คล่องเหรอ
เฟี้ยวเลยเฟี้ยวเฟี้ยวจริง
วิดีโอสคงสคริปต์ มีคนมาขอซื้อสคริปต์เพียบ
ขายละห้าล้านไปอ่ะ
ไม่หลักล้านมีแต่ไม่ขาย
ว่า
ใช่มีหลักล้านด้วยเหรอ
เออแต่ไม่ขายเขาบอกว่าเขาแบบอยากจะแบบเออคือมันก็
แต่ผมว่าถ้าเราเราอันนี้นะผมว่าเราพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกพี่เอาจริง
อะไรทำไม
เออใช่ก็คืออันนี้แค่น้ำจิ้มเว้ยก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดโชว์แมตช์สิบสามสิบแข่งจริงก็เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นเอง
อะไรแล้วทำไมต้องมาลำบากกูอีกเนี่ยเอากูถามก่อน
แบบผมเล่นนะตัวตัวตัวคนแข่งอ่ะ
ไม่ไม่คือ
มันมามันนะ
ผมรู้สึกว่าเล่นเล่นอ่ะมันมัน
ทำอะไรกันมาอีก ไปปรับยศอะไรอีก
มันมันหลากรสเว้ยพี่นึกออกปะมันไม่ได้แค่การที่แบบเด็กสองกลุ่มวิ่งได้ตีกันอ่ะ
อืม อ่าคือมันสนุกใช่ปะล่ะ
แล้วเป็นได้ไงอ่ะ
มันมีแผนมันมีเออมันมีแผนมีการเล่นมีจังหวะมีอะไรแบบ
มันหลากหลายก็มาอีสปอร์ตไงอ่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเกมที่แบบมันมาใหม่เว้ยพอมึงมาช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่หนึ่งไปเรื่อยๆแต่พอ
อ่า
แต่พอไปเรื่อยมันเริ่มมีมี
คนมันเริ่มรู้อืม
trick มีนู่นมีนี่มันเริ่มมีแบบแผนมีอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็เหมือน
ใช่
การแข่งขัน
มันก็เหมือน เอฟ พี เอส นั่นแหละแต่แค่ใช้คนเยอะกว่ามันมันมัน
แต่คือมันใช่ปะล่ะกูเห็นมึงลงรูปขิงอยู่นี่
ถ้าผม เอ็ม วี พี ทุกเกมครับผมอะ
<laughs> โอเคโอเค
โอ้โหผมสาย for team อยู่แล้วแล้วพี่เล่นอะไรมานะ
จะไปเข้าเวร
แม็กนัมแม็กนัมมาแม็กนัม
เข้าเบนอ๋อเป็นไอ้โจ๊กเหรอ
เออเออจะเข้าเวรแล้ว
พี่ได้ข่าวพี่ได้ข่าวว่าพี่ทำไอ้ด้วงเปลี่ยนโรเลยเหรอ
ส่งมายังอะ
เชี่ยนี่แม่ง เปลี่ยนโลคุยเลยวะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.